มาที่ข่าวแรกก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ตอนนี้นี่นะคะกำลังทำให้ทุกคนวุ่นวายนะคะ ส่วนสำหรับคนที่เคยไปออฟฟิศก็ไม่ต้องไปแล้ว work from home เรียกว่า
ค่ะ
work from home เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอ้อมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
คนที่ยังมีงานทำก็ถือว่าดี แต่คุณผู้ชมค่ะ คนที่ไร้งานไม่มีงานทำตกงานนั่นแหละค่ะ เป็นยังไงคะ อาจจะแบบว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ไม่ไหวจนกระทั่งกลายเป็นคนไร้บ้าน
อา
คือแต่เดิมเนี่ยนะคะเราก็มีคนไร้บ้านอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์นี้ผู้ที่ตกงานเนี่ยก็กลายมาเป็นคนไร้บ้านเช่นกันคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เพราะว่าคนไร้บ้านนอกจากจะต้องแบบว่าดูแลแล้วเรื่องยังชีพของเขาแล้ว
อืม
ก็เกรงว่าถ้าเขาติดโควิดเนี่ยคือเขาไปทั่วไงคะ
ใช
จะเป็น่ ยังไงนะคะวันนี้นะคะเราก็เลยต้องพูดคุยกับผู้รู้นะคะ
ค่ะ
เขาจะมาคุยกับเราค่ะ คุณอัจฉราสอนวารีนะคะ เลขาธิการมูลนิธิอิสระชนค่ะ อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอัชราคะสอบถามหน่อยค่ะว่าจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ตอนนี้นะคะทำให้เกิดผลกระทบมากมายเลยทีเดียวทำให้คนที่ว่างงานไม่มีคนทำตอนนี้หลายคนกลายเป็นคนที่ไร้บ้านแล้ว
ค่ะ
ทางมูลนิธินะคะได้ช่วยเหลือในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
คือเบื้องต้นนะคะเราก็ช่วยเหลือในเรื่องปัจจัยสี่เนาะคือคือที่จริงเราทำงานกับคนที่อยู่ในที่สาธารณะที่เราเรียกว่าผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะคนเร่ร่อนคนป่วยทางจิตหรือคนไร้บ้านที่มีหลากหลายกลุ่มที่อยู่ในที่สาธารณะค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
อ่าเราก็ช่วยมาตั้งแต่ก่อนคือทำมาประมาณสิบกว่าปีแล้วเราก็ดูแลตั้งแต่พบเจอเขาเลยอะค่ะว่ามีอะไรบ้างช่วยเหลือในเรื่องอ่าเสื้อผ้าอาหารอะไรแบบนี้ค่ะการประสานส่งต่อรัฐแล้วก็การให้เขาได้ถึงสิทธิสวัสดิการในฐานะพลเมืองคนหนึ่งของประเทศนะคะ
อืม ค่ะ
ที่เขามีบัตรประชาชนหรือเขามีสิทธิ์ให้เขาได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลการทำงานอะไรต่างๆแต่ในช่วงโควิดอะค่ะตั้งแต่รอบแรกนะคะเราก็จะเห็นสถานการณ์ที่ก้าวกระโดดขึ้นเท่าตัวเพราะว่าด้วยจากที่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
work from home คนตกงานหรือว่าไปทำงานไม่ได้คนหน้าใหม่ที่ตกงานที่เคยเป็นแบบมีรายได้ที่พอเช่าได้เช่าบ้านอยู่ได้มีรายได้ที่ทำมาเลี้ยงตัวเองได้ไม่มีงานแล้วก็ต้องออกมาอยู่ในถนนไม่สามารถเช่าห้องอยู่ได้
ค่ะ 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 อ
นะคะ
ื
ก็ก็เป็นแล้วคนเหล่านี้ก็ยังเข้าไม่ถึงการเยียวยาใดๆของรัฐนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่รอบแรกจนมาถึงรอบปัจจุบัน
อื
นะคะเราก็ช่วยเหลือตอนนี้ก็คือช่วยเหลือในเรื่องแบ่งปันอาหารเราก็จะมีออกแบ่งปันอาหารทุกสัปดาห์อังคาร
ม ค่ะ
ทุกวันอังคารนะคะแล้วก็ เรื่องประสานส่งต่อรัฐต่างๆ แล้วก็ช่วยเสนอนโยบายให้รัฐเข้ามาในเรื่องของการช่วยคนเหล่านี้ก่อน
อืม
อย่างคนที่เข้ามาใหม่หน้าใหม่เพิ่งตกงานอย่างเงี้ย อ่า รัฐเข้ามาดูแลอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ทีนี้พูดเรื่องเรื่องสถานการณ์โควิดนะคะ คนทั่วไปเริ่มกลัวคนกลุ่มนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆแล้ว ถ้าถามว่าสังคมกลัวคนกลุ่มนี้ไหมกลัวตั้งแต่ยังไม่มีโควิด เพราะว่าด้วยด้วยด้วยภาพลักษณ์ภายนอกหรือความเข้าใจของสังคมว่าคนเหล่านี้เอ่อสกปรกขี้เกียจไม่ทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ
หรือภาพที่เห็นว่าเมาหรือว่าพิษสุราเรื้อรังหรือ
อืม
ที่เราจะเหมารวมว่าคนบ้าผู้ป่วยทางจิต
ค่ะ
ซึ่งสังคมยังเข้าใจแตกต่างนะคะหรือว่าไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง
ค่ะ
เราก็จะใช้การสื่อสารค่อยๆสื่อสารว่าคนเหล่านี้สุดท้ายแล้วเขาคือคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาต่างๆ
อืม
ไม่ว่าครอบครัวถูกทอดทิ้งแก่
ค่ะ
ไม่ใช่แค่โควิดนะ
ชรา อ่า
อืม
ต่างๆอะค่ะ อัลไซเมอร์
ค่ะ
แล้วเราแล้วแล้วจริงๆแล้วเราพยายามจะสื่อสาร อย่างมูลที่อิสระชนเนี่ย เราพยายามจะสื่อสารสังคมว่า เรื่องคนเร่ร่อนเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก เราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเราจะอยู่ในภาวะเร่ร่อนหรือเปล่าคือถ้าเราแก่ชรามาแล้วอัลไซเมอร์หลงออกจากบ้าน เราก็มีสิทธิ์เร่ร่อนได้เลยอะค่ะ
อืม อ
ค่ะ
อันนี้อันืนี้ก็จะพยายามพยายามจะสื่อสารออกไป
ม
เพราะฉะนั้นถามว่าหลังโควิด
ค่ะ
เอ๊ะ ตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด คนกลัวไหม
ค่ะ
คนย่อมกลัวกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าคนทั่วไปนะคะ
อืมคนคือคน ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังโควิดคนกลัวมาตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถามว่า
อืม
อ่า เขาน่าจะเห็นใจเพิ่มมากขึ้น
อืม
อ่า อาจจะบอกว่า เออ จะอยู่ยังไง ไม่มีกิน
ค่ะ
เพราะเรา เราพยายามจะสื่อสารสังคมออกไปว่า คนเหล่านี้ต่อให้เขา เขารู้ตัวว่าเขาป่วย หรือว่าเขามีอาการน่าสงสัย เขาก็ไม่ได้รับการรักษา
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเหมือนว่ามันไม่ ไม่ได้มีหน่วยงานไหนลงมาดูแลในเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
อืมค่ะคุณอัชราคะอยากสอบถามหน่อยว่าตอนนี้คาดการณ์จากการที่คุณอัชราอาจจะได้ลงพื้นที่บ้างเนี่ยนะคะคนเร่ร่อนกลุ่มนี้กลุ่มที่อ่าอยู่ตามพักอาศัยอยู่ตามถนนหนทางที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยตอนนี้มีตัวเลขที่ติดเชื้อโควิดบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เรายังไม่พบนะคะ เพราะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยได้ตรวจ
อืม ค่ะ
คือยังไม่ได้มีอาการหรือว่ามีอะไรที่น่าสงสัย อาจจะเป็นเพราะว่า
อืมก็อย่าเพิ่งไปกังวลตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ อาจจะไม่ได้เข้าสู่การ การตรวจรักษาอย่าง
ค่ะ
โอ้
แท้จริงอะค่ะ
แต่ถ้าเป็น
ฮัลโหลได้ยินค่ะ
ถ้าเป็นแล้วไม่ได้รับการตรวจรักษายิ่งยิ่งน่ากลัวนะเพราะไม่ทราบว่าจะไปแพร่ที่ไหนคุณอัชราคะสมมุติว่าไม่ใช่โควิดเอ่อแต่คนเร่ร่อนไร้บ้านเหล่านี้เกิดเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาเนี่ยทางเราเนี่ยได้เข้าไปดูแลเขาไหมคะหรือว่าก็ปล่อยเขาเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาเสนอว่าเขาป่วยอย่างเงี้ยค่ะได้เข้าไปตรวจมีการตรวจไหมคะ
เอ่อถ้าทางมูลที่ทางมูลที่เนี่ยค่ะจะดูแลในเรื่องของว่าอ่าถ้าเจ็บป่วยเบื้องต้นนะคะอย่างเช่นทำแผลยารักษาโรคอะไรแบบเนี้ยเราออกหน่วยที่ดูแลอยู่แล้ว
อืม
นะคะแล้วเราก็พยายามจะประสานส่งรัฐอย่างที่บอกว่า ถ้าเจ็บป่วยหนักอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกรถพยาบาล
อ
แต่ก็
ค่ะ
ืม
ยังมีอย่างเดิมอะค่ะเชิญทัศนคติสิทธิการเบิกจ่ายอะไรที่เป็นขั้นตอนของการที่ยังเป็นอุปสรรคอยู่เราก็พยายามจะเรียกร้องให้
อืม
ก็ก็มีมีปีปีหนึ่งที่แบบเราส่งไม่ทันหรือเราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยค่ะก็มีเสียชีวิตข้างถนนบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
เฉลี่ยก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบรายต่อปี
โอเควันนี้เราก็ได้รับข้อมูลนะคะ
อืม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณอัชราจากเลเป็นเลขาธิการมูลนิธิอิสระชนนะคะ
ค่ะ
ได้ทราบข้อมูลนะ คนกลุ่มนี้ก็เป็นอีก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งกลุ่มที่น่าเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน